สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาถึงที่ฟาร์มนะครับ แวะไปซื้อไม้อัดมานะ ผมไปซื้อไม้อัด เป็นมือสองนะครับ ร้านขายไม้พาเลทนะเขาน่าจะแกะจากพาเลทแหละเนาะ ผมก็ไปแบ่งซื้อมานะครับ ได้มาในราคา แผ่นละ50 บาทนะครับ ความหนาผมเดาเอาโดยประมาณน่าจะ5 มิลนะครับ5 มิลโดยประมาณเนาะเดาเอานะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะมาทำกล่องเขาเรียกนะกล่องอนุบาลลูกไก่เนาะ จากที่ประสบปัญหา ที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ เพราะว่า ล็อกอนุบาลลูกไก่เนี่ยผมเริ่มโดนหนูมากวนนะครับ ก็ ชุดก่อนหน้าเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะ แต่มาเนี่ยเพิ่งเริ่มมีนะครับ ก็คือชุด3ชุดล่าสุดนะครับ มีหนูเข้ามากวนมากัดกินนิ้ว ลูกไก่นะครับ เนี่ย3ชุดนี้นะครับ ลูกไก่โดนหนูเข้ามากวนกินนิ้วนะ ผมแก้เบื้องต้นโดยการใส่แผ่นสมาร์ทบอร์ดบังไว้นะครับ หนูดึงจากข้างล่าง ดึงกินนิ้วด้านใต้นะครับ อันนี้แต่ก็เสียแล้วแหละ เพราะว่านิ้วเขาเสียไปแล้ว ห้องนี้ก็ไม่ได้ใส่แผ่นก็คือแก้โดยการนำแม่ขึ้นมาอยู่ด้วยนะครับ ก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็โดนกัดนิ้วไปแล้ว ก็กลายเป็นไก่นิ้วหายไปเลยเนาะ ผมก็เลยไปซื้อไม้มานะครับ เดี๋ยวทำเป็นกล่องบล็อกไปเลยนะ แบบพื้นน่ะ เราไม่มีร่องไม่มีอะไรเนาะจะได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่จะลองดูว่าจะทำยังไงนะ คือคิดไว้อยู่แต่จะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวลองติดตามดูอีกทีนะครับ ก็เพิ่งเข้ามาถึงนะ เดี๋ยวขอเดินสำรวจฟาร์มหน่อยนะครับ เดินตรวจสอบหน่อยเพราะว่าน้องออกไปทานข้าวกันนะครับ อากาศลมเย็นนะครับ แต่ว่าแดด ลมเย็นแต่แดดร้อน <laughs> เดินออกมากลางแดดนี้โหร้อนเลย มะพร้าวเริ่มออกแล้วนะครับ วันนี้ผม เปิด Facebook เจอข่าวเรื่อง เพื่อนบ้าน มีปัญหากันเรื่องเสียงไก่ชนนะฮะ บ้านข้างๆเลี้ยงไก่ชนแล้วเสียงดังเนาะ ผมก็เข้าใจนะเราเป็นคนเลี้ยงเราเข้าใจนะ ไก่เขาไม่ได้ขันแค่เช้านะ ขันทั้งวันเนี่ย ตอนเนี้ยเวลาเที่ยงเวลาบ่ายยังเสียงขันกันกระหน่ำอยู่เลย ก็เข้าใจคนที่เดือดร้อนนะฮะ เขาต้องพักผ่อนเนาะ ผมถึงเลือก มาอยู่เนี่ยฮะกลางทุ่งนาซะเลยนะ ไม่มีบ้านใครทั้งนั้นน่ะ มีแต่ทุ่งนานะ ข้อดีคือเราไม่รบกวนใครแน่ๆนะครับผมก่อนจะมาดูที่ตรงนี้ผม ไปสำรวจแผนผังเมืองมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวอ่ะ พูดง่ายๆเราสามารถเลี้ยงอะไรก็ได้อ่ะเนาะไม่รบกวนเขาแล้วก็ไม่มีบ้านคนแถวเนี้ยไม่มีบ้านคนเลยนะ ด้านหลังปล่อยโล่งเลยนะฮะตอนนี้เราไปทำกันแต่ด้านหน้า ทำไมต้นนี้ใหญ่กว่าเขามากเลย ยังไม่ออกลูกแฮะ ต้องเดินตรวจนะครับเพราะว่า ในเมื่อเรามาอยู่ห่างไกลแล้วอ่ะมันก็มี ศัตรูธรรมชาติเช่นตัวเงินตัวทองแล้วก็งูเนาะ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของที่นี่เลยนะครับ ตัวเมียนะครับอันนี้ผมแยกเฉพาะตัวเมียอย่างเดียวมาไว้ด้านหลังนะครับ มาไว้ในเล้าด้านหลังเนาะ เดี๋ยวจะเริ่ม จับตัวเมียในนี้นะครับออกมาเปิดแบ่งนะครับเพราะว่า แต่ละชุดน่ะตัวเมียมันจะมากกว่าตัวผู้นะฮะเราก็คงไม่ได้เลี้ยงหมดนะฮะ อาจจะเก็บไว้ชุดละตัว2ตัวอะไรประมาณนี้ที่เหลือก็เปิดแบ่งเนาะ ผมจะแบ่งลงในกลุ่มไลน์นะครับผม ใส่ลิงก์กลุ่มไลน์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันเนาะเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับเผื่อท่านใดสนใจก็เข้ามาดูมาเยี่ยมชมได้นะครับถ้าชอบก็ค่อยแบ่งไปก็ได้นะครับ ผมก็จะระบุ สายพันธุ์พ่อและแม่ไว้ให้ด้วยนะครับ มีทั้งพม่าและเชิงนะครับมีทั้งพม่าและเชิง อ้าวอันนี้ออกมาข้างนอกได้ยังไง มาที่ไข่หรือเปล่าเนี่ย เรานี่จะเป็นเล้าเป็ดเล้าห่านนะครับแต่เราเปิดประตูให้เขาเดินออกไป เล่นน้ำหากินเองธรรมชาติด้วยนะครับ สังเกตช่วงนี้เป็ดไม่ไข่เลยเนาะ ผมก็เดินมาตรวจเรื่อยๆนะครับ ไม่มี เสร็จแล้วนะครับหนึ่งตู้นะ โดยส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมันเป็น ผมแค่มองไว้ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะเสร็จไวแล้วก็น่าจะใช้งานได้จริงนะครับคือใช้งานได้จริงไหมมันคงจริงแหละแต่ผมมองว่าพอเสร็จสมบูรณ์ออกมาแล้วอ่ะมันดูไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมันจะมีอายุการใช้งานน้อยอ่ะพูดง่ายๆอายุการใช้งานมันจะสั้น ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมปิดสนิทหมดเลยนะ ใช้ไม้อัดพาเลทนะครับที่ซื้อร้านพาเลทเนาะเขางัดขายอ่ะไม้พาเลทเก่านะครับเป็นแบบไม้อัดความหนา5มิลผมวัดละ5มิลนะครับหรือครึ่งเซนนะฮะผม ยิงปิดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับ ก็จะทำ2ชั้นแหละแต่วันนี้ ด้วยเวลานะครับทำเสร็จได้เพียงแค่ ชั้นเดียวนะครับ ก็คือจะทำ2ชั้น ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก็เดี๋ยวจะใส่ไฟเข้าไปข้างในนะครับ ที่ผมมองว่ามันดู ในความรู้สึกผมดูไม่โอเคเพราะว่าดูแล้วดูจากรูปทรงแล้วอ่ะอายุการใช้งานไม่นานแน่ๆเลย1เป็นไม้อัดนะ แล้วก็2มันดู ไม่แข็งแรงมากนะครับ สรุปถ้าให้จบอ่ะผมว่าผมน่าจะต้องทำเป็นโครงเหล็กเหมือนเดิมแล้วแหละให้จบทีเดียวเลยนะครับโครงเหล็กแผ่นสมาร์ทบอร์ดเหมือนเดิมเนาะ แต่ตัวนี้ไหนๆก็ลองทำแล้วนะครับก็ ใช้ชั่วคราวไปก่อนเพื่อป้องกันหนูนะครับเดี๋ยวจะใส่ไฟแล้วก็ย้ายลูกไก่เข้านะครับ ก็อาจตอนแรกมองไว้ว่าไม่ลงพื้นทรายก็ลงแกบนะครับหรือไม่ก็ลงขี้เลื่อยนะ แต่ดูจากโครงแล้วลงทรายไม่น่าไหวเนาะ ผมใช้ตะข่ายเป็นตะข่ายกันสนิมเบอร์เล็กสุดนะครับเพื่อกันหนูเลยนะ ส่วนตัวโครงก็เป็นโครงไม้อะนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนด้านหลังผมไม่ใส่โครงเนื่องจากเป็นไม้อัดผมยิงใส่กันหมดเลยนะครับ ก็โอเคนะฮะเผื่อเป็นแนวทางท่านใด เจอประสบพบปัญหาแบบผมเช่นหนูเข้าอะไรเข้านะ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าล็อกรอยเก่าที่ผมทำไว้อะ <laughs> หนูดึงขาไก่ ผมก็เลยปิดไปเลยไม่ให้มันดึงขานะครับ ก็ไม้ก็ยังเหลือเยอะนะผมซื้อไม้มาในราคาแผ่นละ50 บาทก็หมดไป500 บาทนะใช้ไปครึ่งนึงเองใช้ไปครึ่งนึงยังเหลืออีกเนี่ยเหลืออีก 4-5 แผ่น ประมาณ 4-5 แผ่นแล้วก็เหลือเศษนะครับ ยังพอได้อยู่นะ ก็โอเคนะฮะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะก็ผมทำเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ เผื่อท่านใดเอาไปประยุกต์อีกทีโดยส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ดีพอนะครับไม่ค่อยแข็งแรง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ